กับสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มา มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัวเนาะ แต่ว่าตอนนี้น้องหมามานำ เดี๋ยวเราสิมาปลุกเพิ่นเมื่อเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดยามเมื่อแล้ว นี่เนาะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ตื่น เมื่อ กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน แดดแล้วหั่น ลุก เมื่อเมื่อ นอนดีแท้ ลุกลุกลุก มือตา เมื่อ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  ตื่น ลุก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  นี่ ลุก อ้าว เมื่อปะได้นี่ <laughs> โอ้ยสิเมื่อปะแล้วยังบ่ตื่นอยู่ อ้าวอ้าวบาดนี้อ้าวอ้าวหลงบาดนี้ อ้าวไปใช้บาดนี้ ผู้งัวจนสิเมื่อแล้วผู้ มาเลี้ยงงัว งัวจนเมื่อป้าแล้วผู้ ไปลุกบ่ต้องนอน เมื่อ นอนอีกแล้ว ไปกลับบ้าน